สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปกติเป็นคนนอบน้อมค่ะ ปารีณาพูดแล้วหลังคุกเข่าไหว้บิ๊กป้อม จากกรณีในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพที่เป็นกระแสของนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้เข้าไปต้อนรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยภาพที่ถูกพูดถึงและแชร์กันอย่างสนั่นเป็นภาพขณะที่นางสาวปารีณาได้ทำการไหว้ย่อต้อนรับพลเอกประวิตรอย่างสวยงามซึ่งทำให้โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนัก ล่าสุดปารีณาไกรคุปต์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุข้อความพร้อมรูปภาพว่า แฮชแท็กนอบน้อม เมื่อมีคนถามเยอะว่าทำไมไหว้ลุงป้อมสวยอะไรขนาดนั้น ชี้แจงว่าปกติปารีณาจะเป็นคนนอบน้อมกับทุกคนอยู่แล้ว และพอยิ่งปารีณาเจอผู้ใหญ่ที่ปารีณาเคารพและรักที่สุดจะทำอย่างไร ถ้าไม่มีลุงให้กำลังใจ ชั่วครู่ชั่วยามก็คิดอะไรสั้นๆเหมือนกัน เพราะปารีณาคือมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อความรู้สึก แฮชแท็กรุมกินโต๊ะ ลุงป้อมเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตามีความจงรักภักดี เป็นผู้ใหญ่สำคัญของบ้านเมืองแฮชแท็กบุรพาพยัคฆ์หรือกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญที่สุดต่อความมั่นคงของบ้านเมือง เมื่อบ้านเมืองมีกฎหมายแต่กฎหมายเริ่มไม่เข้มแข็ง เพราะผู้ใช้บางท่านเลือกไปอยู่ภายใต้กฎหมู่ หลายหน่วยงานไม่อยากถูกต่อว่าด่าทอ ก็ประนีประนอมหรือบางทียอม ไปทำตามกระแสกฎหมู่โดยไม่คำนึงถึงกฎหมาย ไม่บังคับใช้กฎหมายแบบจริงจัง ไม่ปราบปรามแบบจริงจัง กฎหมายไม่น่าเกรงกลัว การแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญต่างๆในยุคปัจจุบันจึงมีความจำเป็นต้องตั้งบุคคลที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะตำรวจและกระทรวง DE ที่จะมีบทบาทสำคัญในการไม่ให้เกิดการปลุกปั่นในโซเชียล การควบคุมความสงบเรียบร้อยแบบมืออาชีพ ที่ทุกฝ่ายพยายามดำเนินการอย่างสุดความสามารถ แฮชแท็กเพื่อประเทศชาติและบ้านเมือง แฮชแท็กพี่น้องบุรพาพยัคฆ์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ